สวัสดีครับ เจอกับผมอีกแล้วนะครับเซียนรันมุมมองเซียนวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอล วันนี้นะครับผมจะมาวิเคราะห์ศึกยูโร สองพันยี่สิบ ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คืนนี้นะครับเตะกัน สองกลุ่มนะครับ นัดที่สามนะครับ ยังมีหลายทีมที่แย่งกันเข้ารอบ คืนนี้เตะกันสองเวลานะครับสองช่วงเวลา ห้าทุ่มบ้านเราก็ กลุ่ม ซี นะครับ ก็แย่งกันเข้ารอบไม่ว่าจะเป็น ยูเครนนะครับ แล้วก็ออสเตรียนะครับ และก็ อีกช่วงเวลาหนึ่งก็คือตีสองนะครับ ดึกเลยก็คือกลุ่ม ดี ก็แย่งกันเข้ารอบของ รัสเซียนะครับ แล้วก็ฟินแลนด์ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิเคราะห์กัน กลุ่ม ซี ก่อนนะครับ เริ่มกันคู่แรก มาซิโดเนียเหนือ เจอกับเนเธอร์แลนด์ มาซิโดเนียนะครับ เตะมาแล้วสองนัด เก็บไม่ได้สักแต้มหนึ่งนะครับ โดยการนำทีมของโยดันปานเดฟนะครับ หัวหอกของ เจนัวนะครับ ก็นัดแรกก็ แพ้ออสเตรีย สามหนึ่ง นัดที่สองก็ แพ้ยูเครน สามหนึ่ง มีศูนย์แต้มนะครับ ก็ถ้าหากว่ายังต้องการลุ้นเข้ารอบนะครับ ก็คืนนี้ต้องเก็บชัยให้ได้ ซึ่งผมมองว่าค่อนข้างยากมากนะครับ เพราะว่า คู่ต่อสู้ของเขาก็คือ เนเธอร์แลนด์นะครับ การนำทัพของมหาเทพแมมฟิสเดปายนะครับ ของหัวหอกชาวลีกของลียงนะครับ ซึ่งลงสองนัดก็เก็บชัยชนะได้หกแต้มรวดนะครับ ก็นัดแรกก็ ชนะยูเครน สามสอง นะครับ แล้วก็นัดที่สองก็ชนะออสเตรีย สองศูนย์ ก็ถือว่าฟอร์มไม่มีตกเลยนะครับสำหรับ ฮอลแลนด์นะครับ ซึ่งผมมองว่า คืนนี้ก็ยังยากอยู่นะครับสำหรับมาซิโดเนียเหนือนะครับ ผม ยังอิงไปที่ฮอลแลนด์นะครับ ว่าจะเก็บชัยชนะได้นะครับ หนึ่งเม็ดเป็นอย่างน้อยนะครับ คู่นี้ผมมองไปที่ ฮอลแลนด์นะครับ อีกคู่หนึ่งนะครับ อยู่ร่วมสายก็คือยูเครนนะครับ เจอกับออสเตรียคู่นี้นะครับ ก็ ถือว่าแย่งกันเข้ารอบนะครับ เพื่อที่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องไปลุ้น ว่าเป็นอันดับ สามที่ดีที่สุดสี่ทีมนะครับ ก็คืนนี้ก็ต้องเก็บชัยชนะให้ได้นะครับ เพื่อที่จะการันตีการเข้ารอบต่อไป ยูเครนนะครับ สองนัดลงมาแล้ว ก็นัดแรกก็แพ้ ฮอลแลนด์นะครับ สามสอง นัดที่สองก็ เฉือนเอาชนะมาซิโดเนียเหนือ สองหนึ่ง นะครับ โดยการนำทีมของเชฟเชนโก้นะครับ ดาวดัง ดาวเก่งของยูเครนนะครับ ก็มาคุมทีมอยู่ข้างสนามนะครับ มาเจอกับ ออสเตรียนะครับ ก็นัดแรกก็ ชนะมาซิโดเนียเหนือนะครับ สามหนึ่ง นัดที่สองก็ แพ้ฮอลแลนด์ไป สองศูนย์ นะครับ ก็มีสามแต้มทั้งสองทีมนะครับ ออสเตรียเนี่ยการนำทีมของอาราบานะครับ ก็กองหลังจอมเก่งของไบเยิร์นมิวนิกนะครับ ซึ่งผมมองว่าคู่นี้มันออกได้ทั้งสองหน้านะครับ ก็ออกได้ทั้งสามหน้านะครับ ก็มีเสมอแพ้ก็ มองได้ทั้งหมดนะครับ แต่ผมมองว่าคืนนี้ ออสเตรียน่าจะเก็บชัยชนะได้นะครับ ก็เสมอเป็นอย่างน้อยนะครับ ผมมองว่าออสเตรีย จะบดเอาชนะได้ในท้ายที่สุดนะครับ สำหรับ กลุ่มที่นะครับจะลงจะเริ่มลงเตะในเวลาตีสองนะครับของบ้านเรา ก็ คู่ฟินแลนด์นะครับ เจอกับเบลเยียมนะครับ ฟินแลนด์โดยการนำทีมของติมองกุกกี้นะครับศูนย์หน้าดาวเด่นของ นอริชซิตี้นะครับที่แจ้งเกิดเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับ นัดแรกนะครับ ฟินแลนด์ก็ พลิกนรกนะครับ ก็ เฉือนเอาชนะ เดนมาร์กไปได้ หนึ่งศูนย์ นะครับคู่นี้ก็ถือว่า เซอร์ไพรส์มากนะครับ เก็บชัยชนะได้ นัดที่สองก็ แพ้รัสเซีย หนึ่งศูนย์ นะครับ ก็แพ้ไม่ขาด ก็ถือว่าค่อนข้าง คงเส้นคงวานะครับสำหรับฟินแลนด์ ส่วนทีมเยือนอ่าส่วนอีกทีมหนึ่งนะครับ เบลเยียมก็สองนัดก็เก็บชนะรวดนะครับ ก็นัดแรก ถล่มรัสเซีย สามศูนย์ นะครับ แล้วก็นัดที่สองก็เฉือน เอาชนะเดนมาร์ก สองหนึ่ง นะครับ ทีมเบลเยียมนะครับ ก็มีดาวเด่นดาวดังก็ไม่ ไม่ว่าจะเป็น อามิโอลูกากูนะครับศูนย์หน้าหัวหอกของอินเตอร์มิลาน หรือว่าจะเป็น ปีกจอมเก่งเอเดนอาซานะครับของ เรอัลมาดริดนะครับ ก็ถือว่า คงเส้นคงวานะครับสำหรับ เบลเยียมนะครับ ถึงแม้ว่าจะเข้ารอบไปแล้ว แล้วก็ฟินแลนด์ ต้องการเสมอเป็นอย่างน้อยนะครับ เพื่อที่จะการันตี การเข้ารอบนะครับ ซึ่งผมมองว่า ฟินแลนด์ก็เล่นดีนะครับ แต่ผมว่าต้านทานเบลเยียมไม่ไหวนะครับ เพราะว่า แกนนำหลัก เควินโดบอย พวกโรเมโอลูกากูนะครับ เอเดนอาซาเนี่ย พร้อมทะลุทะลวงนะครับ แต่คืนนี้ไม่รู้ว่าจะเก็บ ตัวผู้เล่นลงตัวหลักๆไว้หรือเปล่านะครับ แต่ผมก็มองว่าคืนนี้เบลเยียมจะชนะได้เป็นอย่างน้อยนะครับ ผมมองไปที่เบลเยียม อีกคู่หนึ่งนะครับ รัสเซียเจอกับเดนมาร์ก ซึ่งคู่นี้ครับก็ เดนมาร์กก็ยังมีลุ้นเข้ารอบนะครับสามแต้มก็ยังพอมีลุ้นที่จะไป วัด อันดับสามที่ดีที่สุดสี่ทีมนะครับซึ่งอันดับสามก็ หกกลุ่มก็ตก สองกลุ่มนะเก้าถึงสี่กลุ่มก็ยังพอมีลุ้นนะครับ ส่วนรัสเซียก็มีอยู่แล้วสามแต้มนะครับ ก็นัดแรกรัสเซียก็ แพ้เบลเยียมไป สามศูนย์ นะครับแต่นัดที่สองก็ ชนะชนะฟินแลนด์ หนึ่งศูนย์ นะครับ ส่วนเดนมาร์กนะครับก็ถือว่าผิดฟอร์มไปหน่อยนะครับ สองนัดยังเก็บแต้มไม่ได้เลยนะครับนัดแรกก็แพ้ฟินแลนด์ไป หนึ่งศูนย์ นัดที่สองก็ แพ้เบลเยียมไป สองหนึ่ง นะครับถือว่าผิดฟอร์มมากนะครับสำหรับ เดนมาร์ก ซึ่งคืนนี้ก็ยังไม่หมดหวังครับสำหรับเดนมาร์กนะครับถ้าหากว่าเก็บชัยชนะได้ก็จะมีสามแต้มนะครับ ก็ยังพอลุ้น เข้ารอบได้นะครับ ซึ่งผมมองว่าคืนนี้คู่ขี้สูสีมากนะครับถ้า มันออกได้ ทั้งสามหน้าเลยนะครับสำหรับคู่นี้ แต่ผม ก็ยังชอบรัสเซียนะครับผมว่ารัสเซียจะเสมอได้เป็นอย่างน้อย ก็มองไปที่รัสเซียนะครับ
สำหรับแฟนบอลอยากให้ผมวิเคราะห์วิจารณ์คู่ไหนลีกไหนคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกการวิเคราะห์วิจารณ์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ